สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้ว ผลงานเมื่อคืนโรม่าชนะเลสเตอร์ 1-0 กินกำไรกันไปเต็มๆครับ วันนี้จัดกันต่อแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คืนนี้จัดกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ กับคู่เด็ดคู่นี้เลย เจนัวเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุสคิกออฟเวลาตี 2แน่นอนครับ คู่นี้ยูเวนตุสต่อ โดยการเจอกันเมื่อตอนต้นฤดูกาลเป็นยูเวนตุสชนะมา 2-0 ส่วนผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม เจนัวแพ้ซามโดเรีย 1-0 และยูเวนตุสชนะเอซีเวนิส 2-1 ตอนนี้ยูเวนตุสยังต้องการการันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องการแต้มแน่นอน ถ้าชนะก็มีสิทธิ์แซงนาโปลีขึ้นไปเป็นอันดับ 3 นะครับ ด้านเจนัวโอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงครับ แต้มก็ต้องการเหมือนกัน เหลืออีก 3 นัดจะรอดไหมต้องมาลุ้นครับ โดยวันนี้นะครับ เจนัวเปิดบ้านรับการเยือนของยูเวนตุสส่งนี้ยังไงยูเวนตุสก็ชนะครับ โอกาสชนะค่อนข้างสูง เจนัวถึงจะเล่นในบ้านเหนียวแน่น แต่มาเจอยูเวนตุสช่วงต้องการแต้มนี่ โอกาสแพ้มีครับ เพราะฉะนั้นดูทรงแล้ววันนี้ ต่อยูเวนตุสสุดแกร่งกินกำไรแน่นอนครับท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมพจน์พรีเมียร์โดยตลอดนะครับ วันนี้จัดกันเน้นๆครับผมบอลเพียบเลย กดลิงก์มาครับ เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอน mm88up วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ